วันนี้เราจะมาแนะนำรถเก๋งนะครับเครื่องยนต์ 1,500 CC กันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมซันครับแล้วก็น้องนิชานะครับรถทุกคันนะครับในร้านนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำยินดีรับซื้อคืนในสัญญานะครับรถทุกคันนะครับเราจะไม่ดัดแปลงสภาพนะครับขายสภาพเดิมๆจากป้ายแดงนะครับรถทุกคันนะครับจะมีรับประกันซ่อมนะครับเครื่องยนต์เกียร์ระบบไฟฟ้านะครับตลอด 6 เดือนนะครับให้กับคุณลูกค้าเราผ่านการตรวจเช็คนะครับทุกระบบนะครับให้พร้อมใช้ด้วยประสบการณ์จากทางร้านนะครับ 25 ปี และสุดท้ายเรานะครับมีฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีนะครับทั่วประเทศสบายใจและมั่นใจได้นะครับมาซื้อรถกับ ซันน์ ออโต้ ซื้อรถพร้อมใช้สบายใจหายห่วงรถมือเดียวนะครับปี 12 นะครับเป็นเวลาเกือบ 10 ปีแล้วนะครับสภาพสวยมากนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถน่าใช้มากนะครับสภาพเดิมๆนะครับไมล์แท้ๆนะครับและเรายังรับประกันซ่อมให้ต่างหากนะครับ รถผ่านการตรวจเช็คจากผมมาแล้วรถใช้ดีมากนะครับ
คันนี้เป็น Mazda 3 Sport 1.6 Spirit นะคะ ปี 2012 นะคะ คันนี้นะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียง 5,000 นะคะ คันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดปังนะคะขับฟรี 15 วัน ซันน์ ออโต้ช่วยผ่อน 2,000 นะคะ สูงสุด 1 ปีนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ โปรสุดพิเศษนะคะ เฉพาะคันนี้เลยค่ะ ยางใหม่เฉพาะคันด้วยค่ะที่สำ
MG5 นะครับปีใหม่นะครับเป็นรถออกแบบมานะครับให้ความสปอร์ตนะครับเพราะว่ากระจังหน้าก็เหมือนกับคล้ายๆกับ Mustang นะครับไฟหน้าก็คล้ายกับเบนซ์เขาทรงก็เหมือนกับเบนซ์นะครับแก้มหลังซ้ายขวาก็มีสันนะครับเหมือนรถ E-Coupe นะครับรวมๆแล้วเนี่ยเป็นรถทรงสปอร์ตแน่นอนนะครับเป็นเครื่อง 1,500 นะครับ114 แรงม้า ไม่อืดเลยนะครับเรามีทั้งหมด 3 สี สีดำสีขาวแล้วก็สีเทานะครับชั่นเท่ากับรถราคาเป็นล้านนะครับเรามีเฉพาะตัวท็อปนะครับ X Plus หลังคาซันรูฟนะครับได้หลังคาซันรูฟเบาะไฟฟ้านะครับเบาะหนังแอร์แบ็กนะครับ6ตัวนะครับแอร์แบ็กหลังคาด้วยนะครับแล้วที่เพิ่มเติมจากตัวรองลงมาเพิ่มขึ้นนะครับก็จะได้ระบบนะครับเซ็นเซอร์หลัง3ตัวในการตรวจจับแล้วก็ระบบ iSmart ของเขานะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาจาก
คันนี้นะคะ MG5 All New 1.5 ตัว X Plus นะคะ ปี 2022 นะคะ คันนี้มาอยู่เพียง 40,000 เท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียง 8,000 บาทนะคะ คันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรี 45 วัน ซันน์ ออโต้ช่วยผ่อน 2,000 สูงสุดถึง 1 ปี
ครับ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับคุณลูกค้าดูนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,200 นะครับ80 กว่าแรงม้านะครับแต่ว่าขนาดตัวรถนะครับเท่ากับรถขนาดไซส์กลางเครื่อง 1,500 เลยนะครับนะดูสัดส่วนเขานะครับ คันนี้สภาพเดิมนะครับรถสวยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับเรายินดีรับประกันซื้อคืนอยู่แล้วใส่ชุดสปอยเลอร์นะครับชุดแต่งมาให้นะครับสวยๆพร้อมกับล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ แม็กลายกั้นว่าตัว Y นะครับนะชุดสปอยเลอร์
Suzuki Ciaz 1.2 ตัว GL นะคะ คันนี้นะคะ ปี 2018 นะคะ มาอยู่เพียง 40,000 เท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะ เริ่มต้นผ่อนเพียง 5,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรี 45 วัน ซันน์ ออโต้ช่วยผ่อน 2,000 สูงสุดถึง 1 ปีที่
ตัวนี้นะครับก่อน minor change แต่ว่าก็เปลี่ยนเครื่องมา E85 แล้วนะครับ E85 ก็น้ำมันเติมแอลกอฮอล์ได้ 85% นะครับเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนกระบอกลูกสูบใหม่นะครับนะฮะเป็นเครื่องตัวใหม่ของเขานะครับแต่ว่าพวกอะไหล่ข้างเครื่องนี่เป็นอะไหล่ตัวเดิมนะครับใช้แทนกับเครื่อง 1NZ ได้นะครับแต่ได้เกียร์7 สปีดประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับฮะ มันเป็นรถที่โฉมมาคาบเกี่ยวระหว่างปี 17 18 นะครับนะฮะปี 18 จะเป็นเปลี่ยนไฟแล้วจะเปลี่ยนกันชนหน้าแล้วนะครับ แต่คันนี้นะครับในวิดีโอตัวนี้นะครับ เราขายแค่ 299 ได้เครื่องตัวใหม่นะครับ 299 นี่ ถ้าเป็นที่อื่นได้เครื่องตัวเดิมนะครับ แต่ที่ซันออโต้นะครับเป็นเครื่องตัวใหม่เกียร์ตัวใหม่นะครับ ได้ล้อใหม่นะครับยางใหม่นะครับ
คันนี้ Toyota Vios 1.5 ตัว E E85 เกียร์ 7 สปีดนะคะ ปี 2017 คันนี้เริ่มต้นผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรี 45 วันซันออโต้ช่วยผ่อน 2,000 สูงสุดถึง 1 ปีที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ แถมล้อใหม่ยางใหม่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆดีๆนะครับ ราคาใหม่ๆ ติดตามนะครับเฮียซันกับน้องทิชาขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ